ครับ อืมอันนี้อย่างนี้ได้นะทนายเลี่ยราดโดนตบเป็นไงครับอ๋อ นะ อืม สวัสดีครับสวัสดีนะครับ หลายคนบอกทนายเลี่ยราดโดนตบบางคนบอกสะใจ นะครับบางคนบอกสะใจนะครับสะใจไหมครับเอ่อบางคนบอกสมน้ำหน้าอืม บางคนบอกน้อยไปโอ้ยทำไมคน เอ่อไม่รักทนายเลี่ยราดเลยพัดลมยังส่ายหน้าใครๆก็ไม่รักทนายเลี่ยราด นึกว่าไม่รักทนายตั้มคนเดียวเนี่ยไม่รักไม่รักทนายเลี่ยราดด้วยเหรอเนี่ย นะทนายเลี่ยราดนี่ก็อ่า นะครับเนี่ยส่วนใหญ่ก็อะไรเนี่ย เอ่อจ้างคนมาตบตัวเองหรือเปล่าแน่ อ๋อหาว่าทนายเลี่ยราดทำคอนเทนต์เนี่ย นะโอ้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นคอนเทนต์หรือเปล่านะ ก็ดูกันต่อไปนะครับอืม สบายสบายกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ นะ นะครับเอ่อนะฮะจุกรูจุกรูเบาไปครับ นะ น่าจะตบให้ฟันหักอ๋อนี่คนนี้ก็อาจจะชอบความรุนแรงนะ นะครับ เอ่อ นะครับนี่นะครับชอบพี่เดย์ออกรายการโหนกระแสและรายการสรยุทธ์เอ้าเสียงไม่มีนะครับมีไหมเอาเสียงน่าจะมีนะ นะครับเสียงชัดเจนนะครับ วันนี้เราจัดกันทาง เอ่อ เฟซบุ๊ก กับทางอะไร YouTube นะทาง TikTok ไม่ได้จัด พี่เดย์ระวังตัวบ้างนะครับเดี๋ยวพลาดจะเหมือนทนายเลี่ยราดโดนตบอ๋อไม่ละครับ ผมเป็นคนที่จะแซะใครก็เอาพอสมควรไม่ได้เอาเป็นเอาตายอะไรต่างทนายเลี่ยราดนี่ไปแจ้งความจับเขาบ้างอะไรบ้างมันก็สมควรน่ะนะ เออ นะครับ นะบางคนก็บอกว่า ปากดีต้องโดนเสียบ้าง กันชัยบอกท้าชกเลยวันนี้กันชัยก็โทรมาบอกพอเห็นทนายเลี่ยราดโดนตบนี่ฮากันเลยอะนะหลายๆคนก็อยากจะไปประกันตัวให้บางคนอยากจะให้รางวัลบ้างละ แปลกนะ คนเวลาโดนตบเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีคนเห็นใจนะอันนี้กลายเป็นอะไรนะคนหมั่นไส้ คนแบบสมน้ำหน้ากันไม่รู้เขาใช้ชีวิตยังไงล่ะพี่น้องครับ นะครับแกก็ฟ้องอะไรไปทั่วเลอะเทอะไอ้ทนายเลี่ยราดเนี่ย จับคนนี้ฟ้องคนนี้อะไรต่างๆเลอะเทอะไปหมดอะนะฟ้องแต่ละคดีก็แพ้หมดนะเออนะ ปากครึ่งจมูกครึ่งโอ้โหเห็นท่าตบแล้วมันแบบ เสียวนะเดินเข้ามาแล้วเป็นไงนะ พัว <coughs> อยากจะเปิดให้ฟังอ่ะเสียงมันแบบสถานโลกาแหละ เห็นใจมากครับสงสารมือคนตบ เพราะว่าหน้าเขาหนามาก ตบไปแล้วเจ็บมือสงสารนะโอ้สงสารคนตบนะเขาบอกเจ็บมือนะ นะครับเจ็บมือมากเลยนะครับพี่น้องคิดยังไงอ่ะ พี่เดไปไหนมาครับกระดกหรือยังครับยังครับ นะเอ่อ เอ่อเลี่ยราดโดนตบเข้าไปเซเลยครับหนุ่มกรรชัยบอกเซเลยครับ นะเซ เซเลยครับเก็บทรงไม่อยู่เลยหนุ่มกรรชัยบอกท้าเดียวเดียวเลยครับที่ไหนก็ได้ครับนะครับ เอ่อ นะคราวหน้าน่าจะฟันหักแน่นอน นะครับหงายท้องที่กองปราบ <laughs> โอ้โหนี่พูดจะเห็นภาพไหมนะ หงายท้องที่กองปราบวันนี้หงายไหมครับท้อง นะเอ่อ เพราะว่าเป็นคนหิวแสงเลยโดนอย่างนั้นหรือเปล่า เห็นใจสงสารมือคนตบ หน้าเขาหนามากบางคนบอกทนายเลี่ยราดเนี่ยแกเป็นคนหน้าหนา นะไม่น่าใช้มือเลยน่าจะใช้ตีนโอ้นี่ก็แรงไปหน่อยนะ นะน่าจะใช้ตีนเอาแรงไป นะครับอืมนะ เร็วๆนี้อาจจะมีคนไปซ้ำและอาจจะฟันร่วงได้ ยังปากดีอยู่หลังจากโดนตบแล้วยังท้าทายเอ็นอ้างจะซื้อปงซื้อปืนตำรวจสน.พหลโยธินต้องทำไมเนี่ยค้นรถเลยครับ นะครับเห็นวันนี้บอกทนายเลี่ยราดโดนค้นรถเพราะบอกว่าเดี๋ยวต้องซื้อปืนซื้ออะไรในรถมีปืนไหม นะครับนะ สมควรโดนตบครับ อ่าตบตรงเป้ามากตบที่ปาก เพราะว่าเป็นคนปากเสียอืมมันต้องโดนก้านคอด้วยโอ้เหรอโอ้โดนก้านคอนะ ปากตัวนี้ปากฉีกแล้วตาเตอก็เจ็บ เสียงอ่อยเลยตอนนี้นะ นะ มีปัญหาทนายเลี่ยราดก็ลองไปปรึกษาพี่ศรีสุวรรณนะเพราะแกโดนทั้งอะไรทั้งตีนทั้งอะไรนะทั้งหมัด แกก็โดนมาหลายดอกฮะจุกรู จุกรูนะ สบายสบายวันนี้ก็จริงๆก็ต้องคุยเรื่องทนายตั้มตัวนี้ก็มาทนายเลี่ยราด แม่วงการทนายเนี่ยมันตื่นเต้นนะ ทนายตั้มนี่ก็โดนด่ามาหลายวันแล้ว นะครับกรณีถูกกล่าวหาโกงเงินลูกความเจ็ดสิบเอ็ดล้าน กำลังแรงกำลังดังเลย ทนายตั้มพี่อ้อยโอ้โหเมื่อวานขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์วันนี้ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ใครครับ ทนายเลี่ยราดโดนตบปากฉีก หงายท้องเซสุดโอ้โห นะครับ นะครับโดนน้อยไปหรือเปล่าครับอืมนะครับเอ่อนะฮะ เอ่อจุกรูครับ ถ้ากำหนดเอ่อ อย่างนี้ไม่แตกจ่ายเท่าไหร่นี่ก็ปรับสัก สองพัน บาทครับ นะ ผมห่วงกลัวจะโดนตบซ้ำให้ดูแล้วคนก็อยากจะไปซ้ำกันอ่ะ มาพอเห็นว่าพอหงายท้องปุ๊บพวกเข้าจับซ้ำเลยพอดีมีคนห้ามอ่ะ นะโอ้โหหนักแล้ว ทุกคนทำไมดีใจจังอ้าวทำไมเป็นงั้นแล้วน่าจะสงสารเขานะ นะครับนะ ทนายตั้มเป็นแมวเก้าชีวิตหรือเปล่าไม่รู้ งานนี้อาจจะไม่รอดก็ได้หรือรอดก็ได้ก็ไม่รู้อะ เพราะว่างานนี้โดนหนักอะนะเรื่องโดนกล่าวหาโกงเงินลูกความเนี่ย พี่เดถูกใจไหมคะ อ๋อพูดไม่ได้หรอกอยู่ในใจแล้วกันเดี๋ยวตอนเมาๆแล้วจะบอก นะครับนะครับ อย่างนี้ต้องกดไลค์กดแชร์ ศาลจะคัดค้านการประกันตัวมือตบไหมพี่เดเห็นเห็นทนายธรรมราชบอกไปตบในกองปราบ กองปราบเป็นที่พึ่งของประชาชนต้องปลอดภัยนะ ทนายเลี่ยราชเขาว่านะ นะครับเขาว่างั้น นะ ก็ถ้าคนดีอะปลอดภัย แต่ถ้าคนจุดๆถ้าคนอะไรเนี่ย ไม่ปลอดภัยหรอกเพราะฉะนั้นคนดีๆเนี่ยอยู่ในกองปราบเนี่ยปลอดภัยครับจะแถลงข่าวผมจะแถลงข่าวบ่อยๆไม่มีปัญหาในกองปราบนะ คนอะไร คนอะไร ถ้าเป็นคนประเภทคนอะไรเนี่ยจะไม่ปลอดภัยคนดีๆปลอดภัยหมดแถลงข่าวในกองปราบอ่ะ คนที่โดนเตะปากตบปากเนี่ยมีไม่กี่คนก็มีศรีสุวรรณแล้วก็ธรรมราช ก็ลองคิดดูแล้วกันครับ สองคนนี้ก็พวกนักร้องร้องแม่งทุกวันนะครับ คนก็เลยมองว่าเป็นคนอะไรนะนะคนอะไรไม่รู้คนอะไรเขาเรียกคนอะไร นะก็เลยตบนะกองปราบนี่ปลอดภัยอยู่แล้วผมไปหลายครั้งไม่มีใครมาตบหรอก <coughs> นะครับอืมหัวโยกเลยครับ นะบางคนบอกหัวโยกเลยครับหัวโยกแล้วเซเซแล้วสุดด้วย โอ้นี่พูดเห็นภาพเลยนะ มีแต่คนสงสารมือคนตบ อ่านะครับ นะมีแต่คนสงสารนะ นะครับอ่า กองปราบจะไม่ให้แถลงข่าวแล้วครับทั้งทนายนักร้องเนี่ย นะจะไปหิวแสงที่นั่นไม่ได้แล้วแสงมันจ้า นะครับนะไม่สามารถที่จะไปแถลงคงแถลงข่าวแล้ว ทำไมบอสพอไปกองปราบด้วยวันนี้ ก็กลัวโดนตบวันนี้พูดเบามากทนายบอสพอนะ นะจะแจ้งความจับคนนั้นคนนี้อะไรทั่วทั่วไปหมดเนี่ย ระวังแล้วกันทนายบอสพอไปไหนมาไหนระวังนะ ทนายเลี่ยราดโดนตบปากฉีกไปแล้วเพราะนั้น น้องทนายบอสพอก็ต้องระวังเที่ยวไปจับคนนั้นคนนี้ระวังนะ ยืนยืนแถลงข่าวพัว เออมันไม่มีอะไรแน่นอน นะครับนะไม่มีอะไรแน่นอนนะ ฝ่ามืออรหันต์ นะเอ่อหิวแสงแต่ได้กินหมัดแทน นะครับบางคนถูกหวยอันนี้ถูกตบ นะครับ จุกรูนะครับจุกรู ตบด้วยเสน่ห์นะครับเอ่อเอ่อนะครับมีอะไรครับทนายบอสพอเสียวครับ ติดตามพี่เดแล้วหลงรักพี่เดโดยไม่รู้ตัวชอบการพูดวิเคราะห์ขอบคุณมากครับ สบายสบายนะครับ นะนะโอ้ยคน ดีใจที่ทนายเลี่ยราดโดนตบไปดีใจทำไมล่ะครับ สงสารมือตบนะ นะเอ่อเต็มคาราเบลครับ โอ้โหเอากันหนักเลย เดี๋ยวไปดูคุณหนุ่มเขาว่าไงนะ อืมหรือไม่ดูเอ่อดูอนาทีนะเดี๋ยวเปิดเสียงเลยดีกว่า อ่าเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเปิดนะ
อาหารที่
เดี๋ยวกันเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะ
อันเป็นที่เคารพของประชาชนชาวไทยที่บอกกองปราบปลอดภัยที่สุดจะมากล้าทำพฤติการต่ำช้าอย่างนี้ไอ้พวกนี้คือพวกป่าเถื่อนเดี๋ยวต้องไปสืบว่าใครอยู่เบื้องหลังเดี๋ยวมันจะได้รู้ว่าหลังจากนี้อะไรจะเกิดกับชีวิตมันเต็มที่ครับแพ่งอาญาผมเอาเต็มที่ครับ
นี่ โอ้โห โอ้โห เป็นไงนะคณะ ยังปากดีอยู่นะ ปากดีอยู่นะทนายเลี่ยราด ใครอยู่เบื้องหลังเดี๋ยวจะเช็คบิลนะครับ
คือเบื้องต้นเนี่ยสามนะครับก็คือมีคนที่พุ่งเข้ามาที่ชกผมคนแรกคนหนึ่งใช่ไหมครับก็อยู่ในห้องขังแต่สองคนนี้ยังคลุมเครืออยู่ว่า ชุลมุนนะครับก็เดี๋ยวค่อยสืบสวนไปว่าคนนี้เกี่ยวข้องกับใครครับเพราะว่าผมทำหลายเรื่องพวกชกคนที่เผลอกับพวกพวกพวกหน้าตะเมียครับ
เออ โอ
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะได้รู้ว่าหลังจากนี้
้ปากดีนะปากดี
อะไรจะเกิดกับชีวิตมันเต็มที่ครับแพ่งอาญาคือพี่น้องผมไม่ยอมแน่นอนผมเอาผมเอาเต็มที่ครับอย่าอย่ามาชกหน้าสื่อแล้วแล้วหลังบ้านมาเคลียร์กับผมไม่มีทางไม่คิดว่าสถานที่อันเป็น ที่เคารพของประชาชนชาวไทยที่บอกกองปราบปลอดภัยที่สุดเนี่ยจะมากล้าทำพฤติการต่ำช้าอย่างนี้ผมไม่ใช่ผิดตามกฎหมายนะครับ ต่อหน้าสื่อมวลชนไอ้พวกนี้คือพวกป่าเถื่อนเดี๋ยวต้องไปสืบว่า ใครอยู่เบื้องหลัง ใครสั่งมันมาผมกับคนนี้ไม่เคยรู้จักกันเพราะฉะนั้นงานนี้นะครับ เนี่ย พยานเต็มอ่าใครจ้างมาก็รับไม่ไหวนะครับรับไม่ไหวแล้วกันอันนี้เขาเรียกว่าหมารอบกัด
โอ้หมารอบกัดนะ
หมัดที่เขาใส่ผมในวันนี้
ปากยังดีอยู่ปากดี
แล้วสิ่งที่เขาจะเจอต่อไปเดี๋ยวก็จะเป็นบทเรียนชีวิตตัวเองบอกได้เลยหน้าตาอย่างเงี้ยเขาเราต้องกังวลต่อประเทศไทยครับถ้ามีคนที่ไม่เคารพใน
โอ้
ระบบนิติรัฐ มีปัญหาอะไรเราต้องใช้นิติรัฐในการจัดการแก้ไขปัญหาแต่มาใช้วิธีการที่ป่าเถื่อนแบบนี้ก็คือก็พิจารณาเอาแล้วกันครับ
โอ้ อืม
ก็ขอฝากไปยังผู้บริหารประเทศด้วยครับอ่า
โอ้
นะครับก็เรื่องนี้ไม่จบง่ายแน่นอน
ใครจ้างมา ไม่มีใครจ้างมาแล้วเขาชอบ นะ
สงสารมือตบนะ
เออเขาชอบไม่มีใครจ้างมานี่ปากดีนะเนี่ย จะไปเช็คบิลก็อีกเนี่ย ไม่เดี๋ยวไปดูตอนนาทีที่มันโดนอ่ะ นะมันนาทีมันยังไงละพัวเพ้ออะไรเนี่ยเดี๋ยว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 รอดูสินะเขาดูด้วยเนี่ยไปกล่าวหาดาวแปดแฉกเขาด้วย หาว่าอะไรเนี่ย น่าจะเป็นลูกน้องดาวแปดแฉกนะอ่ะเดี๋ยวดูดูดูฟังเสียงนะ
ประมวลกฎหมายอาญามาตราสองหก
ฟังเสียงนะ อ่าฟังเสียงตอนโดนตบนะ
ก็อยากจะฝากไปถึงมหาหมีว่า
เสียง เสียงมันเสียงมันเพราะเพราะมากเลย
เวลามาหาหมีให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องเชือกผิด
หัว มาแล้วมาแล้ว
ผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้
หัว โอ้โหเสียงมันนะ เสียงเสียงเพราะนะ
ของกองปราบ
มานะ
ประมวลกฎหมายอาญามาตราสอง
แต่กำลังจะหัวหมออยู่
ก็อยากจะฝากไปถึงมหาหมีว่าเวลามาหาหมีให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องเชือกผิดเนี่ย ผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้
หัวโอ้โห เสียงมันเพราะนะ <coughs> โอ้โหเสียงมันเพราะเพราะมากเลยเสียงอะ แหม่เสียงแต่ละเสียงนี่มัน เพราะนะบางคนเงี้ยอารมณ์ดีนะเออนะ ยิ่งโหนกระแสนี่ชอบเลย โหนกระแสเนี่ย เออหนุ่มกรรชัยวันนี้โทรมาชอบเลย อ่ายังไปท้าหนุ่มกรรชัยบอกไปเจอที่ที่เวทีวัน หนุ่มกรรชัยบอกผมไม่กล้าหรอกครับ นะผมไม่ใช่นักรบ นะนะผมเป็นนักรัก ต่อยตีไม่เป็น ว่าแต่ไปหาหมอหรือยังเป็นห่วงนะ <laughs> ไปหาหมอยังเป็นห่วง นะครับส่วนก็ คนตื่นทำนะก็บอกว่า <laughs> ยังดีไม่โดนกระโถน เออยังดีไม่โดนกระโถนถ้าโดนกระโถนจะเจ็บกว่านี้นะ ทนายเลี่ยราดเคยโดนกระโถนไหมครับกระโถนจะเจ็บนะ นะครับอืม นะครับนะครับก็ดูโหดูแล้วก็น่ากลัวนะ ระวังกระโถนนะกระโถนนี่หนัก อืม สงสารนะเห็นแล้วอืม เดี๋ยวเดี๋ยวดูเสียงเสียงผมชอบเสียงมันเพราะดี เออ มาดู
เวลามาหาหมีให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องเชื่อมจิตเนี่ยผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้
ดูแล้วเพลินนะหลายๆรอบดูแล้วเพลิน <coughs> โอ้โห ดูแล้วเพลินเลยเนี่ยมันดู ดูเพลินเลยเพลินไหม <coughs> ทำไมคนสมน้ำหน้าเยอะจัง นะครับ <laughs> ใช้ชีวิตยังไงเติบโตยังไง แค่ตบค่ะกำหมัด นะครับจุกรู ตบโดยเสน่หา นะครับกำลังแซะ มหาหมีอยู่โดนเรียบร้อย อาจารย์คิดไงกับคุณสนธยาโดนหรือยังครับยังนะ วันนี้ทนายเลี่ยราดโดนฝ่ามืออรหันต์เข้าไปแล้ว กินน้ำพริกไม่ได้ไปหลายวัน ชอบทนายเดชาวิเคราะห์ตรงไปตรงมานะครับ เซโลงัง นะครับโอ้โห โอ้โหเออ นะตั้งเป็นโปรไฟล์ได้ไหมครับอ๋อได้เลยครับ <laughs> โอ้ทำไมคนอารมณ์ดีนะดูเนี่ยบางคนไม่ถูกหวยนะ พอเห็นทำอ่าเรียกอะไรเลี่ยราดโดนตบปุ๊บเป็นไงอารมณ์ดีกันเลย อืม เออชอบฟังพี่เด สบายสบาย อืมเออโอ้มันดูดูมันเพลินนะฟังเสียงเสียงมันเพราะดี เสียงเพราะอืมเสียงอะไรพัว ฟังแล้วเพลินนะ เออกอไปกอมาเพลินฟังพัว เสียงอะไรแล้วเหมือนกลองเลย เซล้มเลยเดินหงายท้อง โอ้พระเจ้าเอ้ยอืม ระวังระวังกันหน่อยนะเป็นห่วงเหลือเกิน นะเออฝ่ามือ ฝ่ามือมหากุศล พี่เดอ่านี่ใครอะอมรินทร์ทีวีรออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูกำลังไลฟ์สดอยู่ นะครับนี่อะไรครับเนี่ย เสียงดังนึกว่าต้องล้างหน้าด้วยน้ำมะพร้าว ไอ้ห่าล้างหน้าด้วยน้ำมะพร้าวนี่ก็แสดงว่าอะไรตายแล้วเนี่ย โอ้ยทำไมคนอารมณ์ดีหวยก็ไม่ถูกถูกหวยแดกแต่พอพอเห็นธรรมราชแล้วชีวิตเป็นไงมันเหมือนสดชื่นอ่ะ นะ ฝ่ามือตื่นทำ นะ ก็ไปดันไปแจ้งความเขาเนี่ยนะ ฝ่ามือแชร์ให้แล้วนะครับ เอ่อนะครับฝ่ามืออรหันต์ โอ้ยปางประธานพรนะบางคนบอกนะ ปลางปราบมารโอ้โห วันนี้กินน้ำพริกไม่ได้เนี่ยอืม ดูแล้วลำบากนะเนี่ยอืม ทนายเลี่ยราดต้องโดนแบบนี้ครับ เสียงแน่นมากเลยฟังแล้วมันเพี้ยอ่าบางคนบอกผมกรอแล้วกรออีกสามสิบรอบแล้วนะ มันดูไม่เบื่อฟังแล้วอืม นะครับอ่าฟังแล้วเพลิน นะครับเอ่อ เอ่อ นะครับอยากจะโอนเลยมีไม่รู้มีพร้อมเพย์หรือเปล่า นะ บอกเลขพร้อมเพย์ใช่ไหม อ่าอยากจะโอนให้รางวัลคนตบ นะโอ้โห ร้องหาแม่เลยอ่ะวันนี้ตาเตอแดงเลยอ่ะ <coughs> เซ็งหงายท้องเลย เหนื่อยนะโอ้ศัตรูเยอะยังไม่รู้เลยใครแม่งสั่งตบ บอกไม่รู้อะไรโจทย์ผมเยอะไม่รู้ใครก็เสือกหาตีนทุกวันเนี่ย <coughs> ฮะเลียราดเลย ชีวิตเกิดมามึงแทงสวนอย่างเดียวอะนะเสียงดังฟังชัดดังเปี้ยอืมบางคนบอกนะ อาจารย์ไปเป็นทนายให้มือตบได้ไหม ไม่อย่าเลยนะ หงายปัง นะครับ เซโลงัง อาจารย์ลมดีนะ ลงจากศาลมาได้ยินเสียงเพี้ยมาลมดีเลย ฟังแล้วเพลินยังไงนะฟังซ้ำๆกันบางคนก็กอแล้วกออีกฟังอยู่นั่นเนี่ย เออหัวเหอเจเจิงเลย นะครับเดินไปเดินมาก็ระวังกันโดน จะเที่ยวไปแจ้งเจิ้งอะไรก็ทั่วไปหมดนะอืมเดี๋ยวดูที่มันเสียงเพราะๆไหมเปิดซ้ำๆหน่อย เอาที่มันนั่น ต้องพิมพ์ไหนอะ พิมพ์คำว่านะ ทนาย อืมเดี๋ยวดูนะดูจังหวะดีๆที่มันดังฟังเพลินๆเพลินไหม โอ้โหเสียงเพลินนะ เพลินเสียงอะ
จับไว้จับไว้ แคบแคบ
พี่ธรรมราชแล้วตรง เนี้ยเหมือนตาเป็นห้อเลือดเป็นอยู่แล้วหรือว่า
มันมันมันน่าจะสะเทือน
น่าจะสะเทือนแต่ว่าไม่ได้เป็นมาก่อนใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ได้
เออนะ
ไปหาหมอไปลองไปหาหมอพี่เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปตรวจร่างกายเลย ฐานหลักฐานไหมครับ ครับ
ตาเป็นห้อเลือดเลย หน้าเศร้าเลย
อ่ากล้องพร้อมอ้าว มาลาดว่าไงต่อครับ ก็เมื่อสักครู่ก็เกิดเหตุการณ์ตามที่เห็นนะครับก็คือพวกหน้าตัวเมียนะครับ
หน้าตัวเมีย
เขาเรียกว่าต่อยที่เสือ
รู้ไหมคะว่าเขาเป็นกลุ่มไหนเป็นแฟนคลับกลุ่มไหนหรือเปล่า
ก็ก็เดี๋ยวยังไม่ได้สอบสวนตอนนี้ขังบอกให้ตำรวจขังไว้แล้วครับ อ่าขังไว้แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากัน
สรุปเขามีกี่คนนะคะที่มาทำร้ายสามคน
สามครับ คือเบื้องต้นเนี่ยสามนะครับก็คือมีคนที่พุ่งเข้ามาที่ชกผมคนแรกคนหนึ่งใช่ไหมครับก็อยู่ในห้องขังแต่อีกสองคนนี้ยังคลุมเครืออยู่ว่า ชุลมุนนะครับก็เดี๋ยวว่ากันไม่เป็นไรไม่เอ่อ เดี๋ยว
รู้จักกันมาก่อนไหมคะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเห็น
ก็เดี๋ยวค่อยสืบสวนไปว่าคนนี้เกี่ยวข้องกับใครครับเพราะว่าผมทำหลายเรื่องไม่มีปัญหาครับเพราะ
โดนที่ไหนบ้างคะ
แค่แค่ตรงนี้ที่เดียว ก็คือพวกชกคนที่เผลอพวกพวกพวกหน้าตัวเมียครับก็ไม่เป็นไร
ปากดีปากดี
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะได้รู้ว่าหลังจากเนี้ย อะไรจะเกิดกับชีวิตมัน
แน่
ก็เอาต่อนะครับเมื่อ่กี้เรื่องของ
แน
อาจารย์เบียร์เนาะ ก็น่าจะจบ